ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท codemobiles นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาต่อเรื่องของการโคลนแอป Shopee นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทำการออกแบบเกี่ยวในส่วนของแบนเนอร์ไปแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบตัวเมนูแบบนี้นะครับ ซึ่งเมนูแบบนี้นะครับจะเป็นเมนูที่เราสามารถ scroll ได้นั่นเองนะครับ วิธีการออกแบบตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ลักษณะ widget ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะคอยตีการแบ่งนะครับ ตัว item ให้มันเท่าๆกัน ไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกมันว่าการตีแบบ grid นั่นเองนะครับ ตีเป็นเส้นๆนะครับ ทีนี้นะครับมันจะเป็นการเขียนแบบ grid แนวนอนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม มาที่ตรงส่วนของตัวไฟล์ที่เราจะเขียนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะทำการ close all file ก่อน ผมไม่รู้ผมเปิดอะไรอยู่นะครับ ผม close all แล้วผม collapse ตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาที่ตรงส่วนของ structure นะครับ มาที่ lib มาที่ source มาที่ page home แล้วก็ widget นะครับ เราจะเจอว่า widget ตอนนี้เรามี banner slider กับ header นะครับ เดี๋ยวเราจะมาออกแบบตัว main menu กันนะครับให้เรากดคลิกขวาในตัวนะครับ package widget หลังจากนั้นเรา new นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า dart file นะครับ ผมจะตั้ง ชื่อไฟล์ว่า main menu นะครับ ผม enter นะครับ ใน main menu ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็น stateless ก่อน เราก็พิมพ์คำว่า stless นะครับ ตั้งชื่อว่า main menu ตรงนี้ alternate enter นะครับ แล้วก็ import แบบ material จัด format นิดนึงนะครับ widget นะครับ ตัวที่เราจะตีกรอบนะครับตีให้มันแบบเป็น grid เส้นๆเนี่ย เราชื่อว่า grid view builder นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีให้เราใส่ตัว grid delegate นะครับ ตรงนี้เราจะพิมพ์คำว่า grid delegate นะครับ จะเจอคำว่า grid delegate นะครับ fix cost นะครับ หลังจากนั้นเราก็ นะครับกำหนดค่าให้มันนะครับตรงนี้ enter ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวพารามิเตอร์ที่เป็นลักษณะแบบ require เราจะแก้ไขปัญหาโดยเอาเมาส์ไปวางนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า add require เรากดเลยครับ ตรงนี้มันจะให้เราใส่ครับว่าเราจะตี grid เนี่ยนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับในแกน cross แกน cross หมายความว่ายังไงก็คือถ้าตัว grid เรานะครับมันตีแบบแนวตั้งถูกต้องไหมครับเรียงกันมาแบบแนวตั้งผมอาจจะต้องทำหน้าจอให้ดูนะครับ สมมุติ grid เราเรียงแบบแนวตั้ง cross ก็คือแนวนอนนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเป็นแนวนอนนะครับ cross ก็คือแนวตั้ง เรากำลังจะบอกว่าเราจะมีจำนวนที่เราจะตี grid เท่าไหร่ตอนนี้ผมไปแบบแนวตั้งก่อน แนวตั้งก็คือ 2 นะครับ แสดงว่าผมจะมีตัว grid นะครับ ตีเป็น 2 คอลัมน์นั่นเองนะครับ ตีเป็น 2 คอลัมน์กึ่งกลางหน้าจอแล้วกันให้คิดภาพนะครับ แล้วก็มีตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ถัดมานะครับ ผมขออนุญาตจัด format ก่อนนะครับ ตรงนี้ระวังดีๆนะครับ item builder ตัวนี้นะครับ ห้าม return null นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับเราไม่ได้พิมพ์อะไรเลย เราพิมพ์ null ไปนะครับ มันก็ไม่เกิด code error นะครับ แต่ว่าเวลาเรา run time เนี่ย ก็คือ run ตัวแอป มันจะตายนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมี callback ก็คือเป็นตัวแปรชื่อว่า context กับตัวจำนวนนะครับของตัว item นะครับ ผมก็จะใส่คำว่า count เข้าไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ scope ผมนะครับ ก็คือวงเล็บหายไปนะครับ ผมก็เติมวงเล็บ ทีนี้นะครับสังเกตว่ามันจะมีนะครับเหมือน warning นะครับ แต่ว่ามันเป็นสีเทา มันบอกเราว่า block body ตัวนี้ไม่มีการ return หมายความว่ายังไง เราห้าม block body ตรงนี้ว่างเด็ดขาดนะครับดังนั้นเราต้อง return ออกไปครับ return อะไรล่ะ return widget ครับ ซึ่งผมจะ return widget เป็น text ก่อน ผมจะใส่จำนวนเขานะครับผมก็ count to string แล้วกันง่ายๆนะครับทีนี้เกิดคำถามว่าไอ้ count ตัวนี้นะครับ type เป็นอะไรล่ะ type มันเป็น int นะครับ ภาษาดัตเราสามารถละ type ได้นะครับ พอเราพิมพ์ชื่อตัวแปรเราก็พอเดาได้ว่าตัวนี้คือตัว int นั่นเองแล้วเขาตัวนี้มันสื่อถึงอะไรล่ะ มันคือจำนวนของ item นั่นเอง ก็คือตัว grid นะครับ เช่นผมบอกว่าให้ grid บนหน้าจอเนี่ยแบ่งอย่างละครึ่ง ก็คือตัว size cross อ่ะมันเป็น 2 ถูกต้องไหมครับ แต่ item แต่ละ row เนี่ยที่มันเรียงกันแบบแนวตั้งอ่ะมีอยู่100แสดงว่าเขาตัวนี้นะครับก็คือ 100 มันก็จะวนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น0ถึง99 มันคือ index นั่นเองนะครับเขาตัวนี้อ๋อจริงๆผมต้องตั้งชื่อตัวแปรว่าเป็น index นะครับ จะได้สื่อไปเลย index ทีนี้จำนวนใส่ตรงไหนล่ะนะครับจำนวนเดี๋ยวเราจะทำการใส่คอมมาที่หลัง block body นะครับ มันจะมีคำว่า count อยู่ครับ count ตรงนี้ผมก็ใส่ไปก่อน 20 แสดงว่านะครับมันจะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ20 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็ index 0 จนถึง index ที่ 19 หรือ n นะครับลบ1นั่นเองตอนนี้ก็ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเรียกกลับมาที่ตรงส่วนของตัว home page ครับ หลังจากนั้น scroll มาดูในส่วนของตัว container ที่เรา xxx ไว้นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะมี banner slider อยู่ ให้ทำการประกาศครับ ตัว main menu เข้าไป นะครับแล้วก็ save เพื่อดูผลลัพธ์นะครับ หรือจะกด run ใหม่ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผม run ขึ้นมาแล้วนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ก็เกิดคำถามว่าอ้าว แล้วตัว UI Grid ผมอยู่ที่ไหนล่ะนะครับนี่ UI Grid ผมอยู่ที่ไหน นะครับ ผมจะกลับไปที่ตรงส่วนของตัว main menu นะครับ เห็นตรง text ตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับสร้างสไตล์เข้ามานะครับ ขออนุญาตปิดฝั่งซ้ายนะครับ Text Style นะครับกำหนด font size ใหญ่ๆนะครับ font size สัก 40 ละกัน นะครับจัด format นิดนึงนะครับ ผมกด save นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ตัว grid ผมนะครับ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สาเหตุที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ ผมต้อง make sure ก่อน ว่าผมได้ทำการ run ขึ้นมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอ make sure ก่อนนะครับ stop แล้วก็ run ใหม่ จริงๆมันอาจจะมา run ตั้งแต่ ตอนแรกนะครับ แต่ว่าผม save แล้วมันไม่ restart นั่นเองนะครับ ผมก็เลยต้อง make sure ในการ run ใหม่ เพราะจากที่ผมดูแล้วนะครับ ก็ตัว main menu ตรงนี้นะครับ มันเป็นคอลัมน์ถูกต้องไหมครับ พอมันเป็นคอลัมน์ สิ่งที่ผมคาดหวังก็คือมันต้องมีเรียงมาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตอนเนี้ยของจริงละ นะครับ ของจริงในเคสนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะเรามาดู error กันครับ error มันจะบอกว่ามัน has size ครับ has size หมายความว่ายังไง มันคำนวณไม่ได้นั่นเอง นะครับ มันคำนวณความสูงไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจะมาเซตความสูงให้มันกันครับ กลับมาที่ตรงส่วนของ main menu นะครับ หลังจากนั้นนะครับใน Grid View Builder ตัวนี้นะครับ เราจะทำการ Alternate Enter ที่ Grid View แล้วก็ wrap มันด้วย Container ครับ เราจะมาเซตความสูงให้มัน ความสูงผมก็เซตสัก 220 แล้วกันนะครับ ก็จะพบว่าตอนนี้ผมมาแล้ว นะครับ แต่ว่า grid ของผมหลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมมันมีแค่นี้ล่ะ ก็ตอนนี้เรา fix ความสูงนะครับ content เราน่าจะเกินนะครับลองมาดูกันนะ เนี่ยดู content เห็นไหมครับ ผม scroll มาอย่างนี้ได้ แสดงว่าตอนนี้ grid ผมได้นะครับ เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัว text ตัวนี้นะครับ เราจะทำการเซตสี background ให้กับ text ตรงนี้โดยการกด alternate enter ที่ text wrap ด้วย column ครับ หลังจากนั้นก็ color เป็น color dot มันจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับ ดังนั้นผมขออนุญาต mod ละกัน นะครับผมจะ mod หาคู่หาคี่นะครับ คิดง่ายๆนะครับ ก็สู้ๆละกัน ก็ เอาง่ายๆ color s มาดูผลลัพธ์กันนะครับก็จะเห็นพื้นที่ของ grid แล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ grid มาละ แต่ว่าก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการแบ่งเกี่ยวกับเรื่องของตัว space ก่อนนะครับ ถึงจะเห็นภาพว่าอ๋อมันเป็น grid จริงๆนะครับเพราะตอนนี้มันติดกันเป็นพืดเลย ผมก็จะกลับมาในส่วนของตัว delegate ตัวนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ delegate นะครับ ไอ้ตรงส่วนของตัวเนี่ยครับ cross account นะครับ เราต้องคอมมา นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะระบุ spacing นะครับ เราก็พิมพ์เลยครับ spacing main เท่าไหร่นะครับ spacing main มันคือแนวตั้งถูกต้องไหมครับ ตอนนี้มัน main มันคือแนวตั้งนะครับผมจะ set cross ดีกว่านะครับ cross เอาเป็น 2 แล้วผมคอมมาจัด format นิดนึงนะครับ แล้วมาดูผลลัพธ์กัน มันก็จะมี space ในลักษณะ cross ก็ตอนเนี้ย grid เราเรียงแบบแนวตั้งไงครับ แล้วเราก็เซตตัว cross คือแนวนอนนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วแนวตั้งเราไม่เซตเหรอ เราจะทำให้ list เป็นลักษณะแบบแนวนอนครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมก็จะกลับมาที่ Grid View Builder มาพิมพ์คำว่า scroll direction นะครับ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดก็คือ horizontal กด save นะครับ เราก็จะพบว่าตอนเนี้ย grid มันเป็นอย่างนี้แล้วครับ ผมก็แบ่ง space กับตัวนี้เอา นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เราจะเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนะครับ จัดการข้อมูลนะครับ ผมเปิดตัวต้นแบบให้ดูก่อน จัดการข้อมูลที่จะมา binding กับพวกนี้แหละ ซึ่งมันเป็นส่วนของ business logic นะครับว่าไอตัวแรกเนี่ยนะครับเป็นรูปอะไร สีอะไร text อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของการทำ view model นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ